ต่อจากคลิปที่แล้วจ้ะ คลิปที่แล้วนะจ๊ะก็โยงตาลนะจ๊ะเอาไว้เนาะได้หนึ่งคืนแล้วจ้ะเช้ามาก็มาจับดูเนาะ นี่น้ำเขาดูว่าที่มันย่อยลงนะจ๊ะ ก็ได้หลายอยู่เนี่ยนะ เราเอาไปทิ้งเนาะเราไม่ได้เอาดอกจ้ะน้ำยังไม่แห้งเลยจ้าเราต้องช่วยบีบอีกแล้วจ้ะเนาะเอาคั้นสักหน่อยก่อนเถอะจ้ะโอ้ยนี่กล้องก็ถ่ายย้อนแสงนอกว่าน่ะนะมันอึมครึมละวายเราโอ้เอาใหม่ก่อน นี่เด้อนี่จะบีบแบบนี้เด้อนั่นนะนี่ คั้น ใหม่อีกเนาะไหลรีดลงไป เนาะให้น้ำมันสะเด็ดเนาะให้น้ำมันแห้งได้ยิ่งดีเนาะเพราะว่าถ้าน้ำหืนมันอยู่เนาะมันจะทำขนมตาลมันจะไม่อร่อยนะมันจะมีกลิ่น หืนนะมันจะมีรสหืนนั่นแหละจ้า นะก็บีบแบบนี้แหละจ้าเพื่อนๆเนาะนี่ บีบหยดนวด ทำให้มันแห้งนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆจ้า คราวนี้ก็กะว่ามันแห้งแล้วเนาะเราก็เอาลงมาแก่ละจ้ะ นี่ ปรากฏว่าเออไม่ใช่สิ <laughs> แก่